เป็นเป็นซิกหรือว่าเป็นภาษาอะไรที่แบบว่าเรารู้กันสองคนไหมว่าสมมติว่าเราอยู่บนเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามองไปแล้วเราเห็นอะไรที่แบบว่าเออเรารู้ว่ามันไม่ใช่มันแบบว่าไม่ชอบมาพากลอะไรเงี้ย
ถามว่ามีไหมไม่มีนะแต่ว่าเวลาน้องออมมีอะไรอ่ะหลิงจะดูออกเวลาน้องออมทำแบบนิดๆหน่อยๆหนูก็จะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่ายังไง
อืม
เช่น
มองตาบางครั้งอย่างเช่นแบบเจออะไรแปลกๆคือจะ
อยู่ๆจะตาแข็ง
หยุด
คือไม่
อ๋อไม่ใช่
ใช่มี
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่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 อันนี้ไม่เคยเป็นแต่ว่าเออ บางครั้งถ้ามันมีอะไรแบบแปลกๆหรืออยากจะขำอะไรกันสักอย่างแต่แบบ มองตาก็รู้ใจอะไร
เออถ้ามีอะไรอันตรายจริงๆน้องก็จะมามาชิดตัวพี่แหละ
ใช่ชิด
อืม
เนาะ
ตัวเลย
นอกเหนือจากเวลางานเนี้ยค่ะเรามีเวลาแชร์แบบทุกข์สุขอะไรกันอย่างนี้บ้างไหม
มี
มี
เอาเพิ่ง home tour ไปให้พี่หลิงเองล่าสุดไม่ล่าสุดสร้างให้แล้ว
อ๋อ จริงเออจริงก็มีมีมีเรื่อยๆแหละเนาะก็จะมีวิดีโอคอลบ้างแล้วก็มีคุยสมมติแบบน้องออมไปเจออะไรที่แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
โทรมาเล่าให้ฟัง
ลิงลิงอย่างเงี้ยโทรไปตอนนั้น
เดี๋ยวนะก็คือมีโทรไปร้องไห้เหรอคะ
โทรไปกรี๊ดใส่โทรไปกรี๊ดใส่
ทำไมกรี๊ดทำไมกลายร่างใสอะไรอย่างเงี้ยคือเมาส์กันตลอดเวลา
พูดกันได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลยไหมคะ
เรื่องเลย
เป็นตัวของตัวเองได้สุดๆเลยใช่ไหม
สุด
อืม
เอาเห็นเขาเป็นคนแบบสนุกร่าเริงอย่างเงี้ยเขามีมุมแบบ sensitive ไหมคะ
จริงๆเขาเป็นคน sensitive นะ
สมมติว่าถ้าเจอเรื่องเดียวกันใครสะเทือนกว่า
ๆออมสะเทือนคนเดียวเลย
คนเดียว
บางทีเป็นเรื่องหลิงแต่ว่าน้องออมก็ยังสะเทือนกว่า
เรื่องอะไรอะ
เรื่องแบบพาสปอร์ตหายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรื่องแบบแหวนหายอะไร
พาสปอร์ตหายแบบรู้สึกสะเทือนใจแบบเธอเธอติดต่อโรงแรมหรือยังเธอติดต่อรีบบอกให้เขาส่งมานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลิงก็จะเป็นคนใจเย็นกว่าคอยเป็นเขาเรียกว่า safe zone ให้น้องออมละกันคือแบบเราให้เจฟังได้แบบปลอดภัยแน่นอน
อืม
ทั้งคู่ทำงานด้วยกันมาขนาดนี้แล้วมีอะไรอยากบอกกันและกันไหมคะ
ส่วนมากก็คุยกันไปเยอะแล้วแหละ
อืม
แต่แล้วเขาก็น่าจะรู้ด้วยหมายถึงแบบว่ารู้ว่าเราห่วง แบบออมห่วงพี่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงเสมอมีแต่ความรักและความหวังดีเรารู้อยู่แล้วแบบหมายถึงแบบเรารู้กันอยู่แล้วตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากให้น้องออมมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็
อืม
แล้วก็ถ้าเจออะไรที่แบบไม่ดีก็สามารถปรึกษาพี่ได้เสมอค่ะ
อืม
Love you too เป็นห่วงกันนะ
แล้วพี่จิ๋วหลิงหลิง
อืม